ครับวันนี้ไปที่แมนยูนะครับ บอลเข้า 7 วันติดแล้วครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กลุ่ม 911 Sport Club
Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite me. The road ahead of
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเกียร์ ฟอเวิร์ด เองครับค่ำคืนนี้เราก็จะมาอยู่กับการวิเคราะห์บอลนะครับประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ 20 มีนาคม 2568 นะครับโดยที่คืนนี้นะครับเป็นรายการ UEFA Nations League นะครับเป็นทีมชาตินะครับก็หยิบยกกันมาให้เหมือนเดิมนะครับ3คู่น่าเชียร์กับเกียร์ ฟอเวิร์ด นะครับวันนี้เราจะมาสวยทุกบิลฟินทุกคู่ไปด้วยกันเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่เราไม่ได้ทำคลิปกันมาหลายวันนะก็วันนี้กลับมาทำคลิปปกติแล้วนะครับแล้วก็จะเริ่มทำคลิปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับใครที่ติดตามช่องของเราอยู่แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับและก็สำหรับเพื่อนที่สนใจจะเข้าบ้านนะครับมีมากกว่านี้ในบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นสเต็ปนะครับอัลบั้ม3นะฮะหรือว่าเน้นๆหนักๆ VIP นะครับ2คู่วันละ2คู่เนี่ยมีให้เน้นๆแน่นอนอยู่ในบ้านนะครับหน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์หรือใต้คอมเมนต์จะมีแอดให้อยู่หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะครับขึ้นแอดไว้ให้ได้เลยนะฮะก็ติดตามเข้ามาครับรับรองว่าหวานเจี๊ยบแน่นอนครับเรามาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับคืนนี้กันก่อนเลยดีกว่านะครับอยากให้ทุกคนมองไปที่คู่ระหว่างตุรกีนะฮะจะเปิดบ้านพบกับทีมชาติฮังการีนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยแนะนำทุกคนมองไปที่ทีมชาติฮังการีได้เลยนะครับคือคู่นี้ถึงแม้ว่าทางฝั่งของทีมชาติตุรกีเนี่ยนะครับจะดีกว่าเยอะก็ตามเนี่ยแต่ว่าฮังการีในเนชั่นลีกประมาทไม่ได้นะครับถ้าเป็นในรายการใหญ่ๆเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วครับฮังการีอาจจะสู้ไม่ค่อยไหวนะครับแต่ถ้าเป็นในรายการนี้นะครับผมยังมองว่าทีมชาติฮังการีไม่เป็นรองฮะแล้วก็ด้วยกระแสนะครับผมจะมองว่าฮังการีคืนนี้น่าจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับและก็คู่ต่อไปครับคู่ที่2ครับไปกันที่ทีมชาติเดนมาร์กนะครับจะเปิดบ้านพบกับทีมชาติโปรตุเกสนะครับสำหรับคู่นี้ครับแนะนำให้คนมองไปที่ทีมชาติโปรตุเกสได้เลยนะครับคือในรายการนี้เดนมาร์กไม่ธรรมดานะครับแต่ว่าถ้าวัดศักยภาพกันดูเนี่ยโปรตุเกสยังดูดีกว่าแถมกระแสวันนี้นะครับผมยังมองว่าเป็นกระแสของโปรตุเกสอย่างชัดเจนนะครับถึงแม้โปรตุเกสจะมาเป็นเกมเยือนแต่มาเหนือกว่าแบบนี้ก็ยังมองว่าโปรตุเกสทำได้ครับให้มองที่โปรตุเกสเป็นคู่ที่2ครับและคู่ต่อไปครับคู่สุดท้ายครับไปกันที่ทีมชาติบัลแกเรียนะครับจะเปิดบ้านพบกับทีมชาติไอร์แลนด์นะครับสำหรับคู่นี้ครับแนะนำทุกคนมองไปที่ทีมชาติบัลแกเรียได้เลยนะครับคือไอร์แลนด์กับบัลแกเรียเนี่ยสูสีอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้ถ้าความได้เปรียบเนี่ยมันตกเป็นของบัลแกเรียมากกว่าครับบัลแกเรียเล่นในรายการยูฟ่าเนชั่นลีกก็ไม่ธรรมดาครับแล้วก็ที่สำคัญครับวันนี้กระแสค่อนข้างเป็นบัลแกเรียอยู่แล้วแถมได้เปรียบในการเล่นในบ้านด้วยนะครับก็ให้มองที่บัลแกเรียเป็นคู่สุดท้ายแล้วกันนะครับและนี่นะครับก็คือ3คู่เนชั่นลีกในค่ำคืนนี้นะครับที่อยากให้คนลองเชียร์กันดูนะครับใครที่ชอบก็ตามได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากได้มากกว่านี้อย่าลืมนะครับหน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์วันนี้ผมเกียร์ ฟอเวิร์ดต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้ค่ำคืนนี้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ
Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate.